I'm a dentist, do-loo-loo. Open your mouth, say ah. Time for us to clean your dirty teeth.
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอ้อในห้องเรียนออนไลน์กันอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะครูอ้อจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องที่ 3 ค่ะ กิจกรรมในเวลากลางคืนค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของเรานะคะ เดี๋ยวครูอ้อมีคำถามมาถามเด็กๆกันด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ เวลากลางคืนเนี่ย เราจะมองเห็นอะไรคะอยู่บนท้องฟ้า ไหนช่วยตอบครูอ้อหน่อยสิคะ ว่าเวลากลางคืนเราจะมองเห็นอะไรเอ่ย ถูกต้องเลย เราจะมองเห็นดาวแล้วก็พระจันทร์อยู่บนท้องฟ้า ส่วนเวลากลางวันล่ะคะเด็กๆ กลางวันเราจะมองเห็นอะไรคะ กลางวันเราจะมองเห็น ดวงอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้า เก่งมากเลย ในเวลากลางคืนนะคะ กิจกรรมที่เราทำนะคะก็จะมีดูดาว เด็กๆคนไหนนะคะ อยากดูดาวเด็กๆก็ต้องชวนคุณพ่อคุณแม่ มองดูดาวบนท้องฟ้าในเวลากลางคืนนะคะ ต่อไปนะคะทำการบ้านหรือว่าอ่านหนังสือนะคะ ถ้าเด็กๆจะทำการบ้านหรือว่าอ่านหนังสือในเวลากลางคืนนะคะ เด็กๆต้องเปิดไฟให้สว่างด้วยนะคะกิจกรรมต่อไปนะคะ คือการพักผ่อนนอนหลับนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยทำกิจกรรมต่างๆ มากมายหลายอย่างในเวลากลางวันแล้วนะคะ ในเวลากลางคืน ร่างกายของเราก็ต้องการการพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ เพื่อที่ตื่นเช้ามาร่างกายของเราเนี่ยจะได้สดชื่นนะคะทำกิจกรรมต่างๆ ในเวลากลางวันได้อีกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดเรื่องที่ 3 ค่ะ กิจกรรมในเวลากลางคืนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปเรื่องที่ 3 ค่ะ กิจกรรมในเวลากลางคืนค่ะ ค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ วาดรูปพระจันทร์ วาดรูปพระจันทร์ลงในช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้า กิจกรรมที่เด็กๆทำในเวลากลางคืนค่ะ เด็กๆมาดูรูปที่หนึ่งนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ย เก่งมาก กำลังนอนหลับพักผ่อน เด็กๆคิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้นอนหลับพักผ่อนในเวลาไหนคะเด็กๆ กลางวันหรือกลางคืนเอ่ย กลางคืน ให้เด็กๆวาดรูปพระจันทร์ลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เอ๊ะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังอ่านหนังสือ แล้วก็เปิดไฟด้วย เพราะฉะนั้นเด็กผู้ชายคนนี้อ่านหนังสือในเวลาไหนคะเด็กๆ ในเวลากลางคืน เก่งมาก ให้เด็กๆคิดวาดรูปพระจันทร์ลงไปในเวลากลางคืนเลยค่ะ ต่อไปภาพต่อไปนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นชิงช้าอยู่ เล่นชิงช้าที่สนามเด็กเล่น เพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงคนนี้เล่นชิงช้าในเวลาไหนเอ่ย ในเวลากลางวัน เราต้องวาดรูปพระจันทร์ไหมคะเด็กๆ ไม่ต้อง เก่งมากค่ะ ต่อไปภาพสุดท้าย เด็กผู้ชายคนนี้กำลังนั่งทำอะไรคะเด็กๆ กำลังนั่งมองดาวบนท้องฟ้าอยู่ เด็กๆ คะ เด็กๆ จะมองเห็นดาวในเวลาไหนคะเด็กๆ กลางวันหรือกลางคืนคะ เก่งมาก มองเห็นดาวในเวลากลางคืน เพราะฉะนั้นเด็กผู้ชายคนนี้ มองดูดาวในเวลากลางคืนให้เด็กๆวาดรูปพระจันทร์ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ เก่งมากเลย เด็กๆวาดรูปพระจันทร์แล้วเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีพระจันทร์ให้ครูอ้อกันด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูอ้อก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
I'm a dentist, do-loo-loo. Open your mouth, say ah. Time for us to clean your dirty teeth.